เอาเพชรพารวย สวัสดี เอฟ ซี สู้ผู้สู้คน มาละพี่น้องลาวพัฒนาเซียนเขมราฐมือวันศุกร์ ที่เศร้าเจ็ด กันยาสองหาหกเจ็ดมือวันพุธลาวพัฒนาสามตัวบนมันออก หาเก้าหกล่างก็คือสี่หา ของเซียนเขมราฐนี่คือเขาตะเล็กวิ่งพี่น้องจับคู่บ่เขาเพิ่นจับคู่ให้สี่คู่มันบ่เขานะพี่น้อง สามตัวเพิ่นก็ให้คู่หนึ่งหางหนึ่ง งวดนี้บ่มีเลขสามตัวพี่น้อง แต่เลขวิ่งเพิ่นเขาหาอยู่ได้พี่น้องได้อเลขวิ่ง วิ่งรูดเพิ่นเขาหาอยู่ อืมเขาตัวร่องพี่น้องบ่เขาตัวเน้นบ่เขาตัวเด่นของเพิ่นเด้อ เขาหาตัวร่อง นะ มาเบิ่งมาตามกัน ทุกอาจารย์ทุกสำนักมันก็มีเขาไม่หลุดเป็นของธรรมดานะพี่น้องเนาะก็ขี้เขาทุกงวดทุกงวดก็เป็นไปบ่ได้ เลขสูตรเลขคำนวณ มาแม่นเลขฟอกเลขฝัน มาพิจารณามาเอาไปเบิ่งไปแย่งน้ำกัน บ่ต้องไปขูดต้นหมอกต้นไม้บ่ต้องไปจุดธูปจุดเทียนยาก เอาของเซียนเขมราฐนี่ วันศุกร์ ยี่สิบเจ็ด ก่อย่อ มันมันยากันยุ่งนะพี่น้อง มันยากันยุ่งเด้อก่อย่อ ตัวใหญ่ๆปนอิ่มกันนะ อืม เกิดขึ้น เกิดขึ้นเทิงฟ้าพ่อปันโมเดิร์นแท้เนาะ บนล่างวิ่งลูด บนล่างวิ่งลูด วิ่งลูดบนล่าง แปด และหนึ่ง แปดกับหนึ่ง จับคู่ แปดหนึ่ง แปดสอง เก้าสอง ตัวเน้น สามคู่นี้เป็นตัวเน้น สามคู่นี้เป็นตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าจวดยาวๆรถ จังสวยงามดูดี ตะไก่ก็ยังงามพอขนคนงามพอแต่งนะพี่น้อง แต่คนบ่แต่งก็ลองมาในขั้นเพชรเอือดเลือดรถ เก้าเจ็ด เก้าแปดตัวร่อง แล้วก็ เจ็ดแปด ตัวรอง ตัวรอง พี่น้องอย่ารำคาญอย่าเบียนายเด้อ ให้มันได้แปดนาทีเท่านั้นล่ะบ่หลายดอก แค่แปดนาทีนี่ จะอดสาเบิ่งพี่น้อง ตัวเน้นตัวรอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง ตัวกัน อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอครับผมของเซียนเขมราฐ วันที่เศร้าเจ็ดมือแรกนี่สองทุ่มครึ่ง บนล่างเพิ่นให้วิ่งแปดกับหนึ่ง ส่วนตัวเด่นตัวเด่นแปดหนึ่งแปดสองเก้าเก้าสอง ตัวเน้น ตัวรอง เก้าเจ็ดเก้าแปดเจ็ดแปดตัวรอง ตัวกัน เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งตัวกันเอาแคปหน้าจอตามนี้นะพี่น้องเด้อ มักชอบตัวใดกับพิจารณาเบิ่งบ่มักเข้ากับพานตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางเนาะพี่น้องเนาะ เอา ขอบบุญขอบคุณเซียนเขมราฐหลายๆ ที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนาให้ เอฟ ซี สู่ผู้สุคนที่เขามาเบิง ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันสู่ผู้สุคนเด้อรวยรวยเฮงเฮงปังปังกันมาแรงนี่ สองทุ่มครึ่ง ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม